สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้รายการ108สมุนไพรหายากนำเสนอเป็นตอนที่5เนาะถ้าจำไม่ผิด ขอนำเสนอต้นยอน้ำหรือยอทามค่ะ ต้นนี้เขาเป็นไม้เฉพาะถิ่นที่มีชื่อท้องถิ่นอยู่ หลายชื่อนะคะ ถ้าทางภาคกลางภาคใต้เรียกว่ายอนา ถ้าอ่างทองจะเรียกต้นนี้ว่ายอป่า นครสวรรค์จะเรียกยอป่าเล็ก เลยเรียกก้ามกุ้ง ส่วนชัยนาทศรีสะเกษโกสุมพิสัยมหาสารคามจะเรียกต้นนี้ว่ายอน้ำ ศรีสะเกษเรียกยอเบี้ย อำเภอเมืองสารคามจะเรียกว่าเครือขมิ้น สุราษฎร์ธานี อำเภอเจริญศิลป์สกลนครจะเรียกว่ายอเตี้ย อำเภอศรีเชียงใหม่หนองคาย ก็เรียกว่ายอเตี้ยเหมือนกัน ส่วนอำเภอบ้านดุงอุดรธานี จะเรียกต้นนี้ว่ายอทาม แล้วก็ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์จะเรียกต้นนี้ว่า ยัวเปรย ต้นนี้จริงๆมันมีลักษณะของใบหลายแบบมากนะคะ ที่เรารีรอก็คือคนที่นำเสนอก่อนหน้าเราอะใบเขาจะไม่ใช่เป็นลักษณะแบบนี้ เราก็ค้นข้อมูลจน เจอข้อมูลชุดหนึ่งของ น่าจะเป็นศึกษาพันธุ์สมุนไพรของบ้านแม่ถอด ก็เลยสรุป ออกมานำเสนอให้ได้ดูกันเนาะ ถามว่ามันหายากไหม ถ้ามันเจอในหลายจังหวัดขนาดนี้มันอาจจะไม่ได้ยากมากนัก แต่ว่าเชื่อเถอะว่าต่อไปมันมีโอกาสที่จะสูญพันธุ์หรือหายากกว่านี้แน่นอน เพราะอะไร เพราะพื้นที่รกร้างว่างเปล่าตอนเนี้ยจริงๆแล้วก็มีเจ้าของทั้งหมดก็อยู่ที่ว่าถ้ามันต้องกลายเป็นที่อยู่อาศัยกลายเป็นบ้านจัดสรรหรือกลายเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ สมุนไพรพวกนี้มันก็จะต้องหายากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะคะ ทีนี้ลักษณะของไม้ต้นนี้นะคะ เป็นไม้พุ่มหรือไม้พุ่มรอเลื้อยความสูงอยู่ที่ 0.3 เมตรถึง 2.5 เมตร รากและเหง้า ส่วนที่ใช้เป็นยาคือรากและเหง้านะคะ จะมีเนื้อสีเหลืองเข้ม ตามกิ่งอ่อนช่อดอก ตามกิ่งอ่อนช่อดอกแล้วก็ใบจะมีขน แล้วก็ผลก็มีขนด้วยนะคะ สั้นนุ่ม ใบเดี่ยวเรียงตรงกันข้ามนี่เรียงตรงกันข้ามจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ รูปรี รูปขอบขนาน รูปแถบ หรือรูปไวโอลิน เป็นครั้งแรกที่เราได้ยินการบรรยาย ของต้นไม้ว่าลักษณะใบเหมือนใบเหมือนไวโอลินนะคะ ก็คือแบบนี้คือมันจะมีความเป็นคอดเป็นโค้งแบบนี้นะคะ ในต้นต้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีลักษณะใบปนกันหลายลักษณะมาก มีทั้งแบบ ขอบขนาน มีทั้งรูปไวโอลิน แบบนี้มีทั้งซ้อนสองซ้อนสาม นะคะ ก็แปลกดีเนาะ บรรยายว่าใบเหมือนไวโอลิน ปลายใบแหลมเรียว โคนใบแหลม ใบของต้นอายุน้อยขอบใบมักจะหยักเป็นแฉกแบบขนนก ก็พิจารณาเอานะคะ บางอย่างเราก็ไม่เข้าใจคำอธิบายเชิงพฤกษศาสตร์หรอก เพราะเราก็ไม่ใช่นักพฤกษศาสตร์ ไม่ใช่นักวรรณศาสตร์ แฉกใบค่อนขอบใบ ผิวใบด้านบนเกลี้ยง มีขนปะปลายด้านล่าง มีขนสั้น เรื่องของขนเนี่ย บางทีมันก็อยู่ตาม พื้นถิ่นหรือตามภูมิประเทศที่ปลูกเหมือนกันนะ เรามาดูลักษณะดอก ช่อดอกแบบกระจุกทรงกลมกว้าง 1 เซนติเมตร กลีบดอกสีขาว คือกลีบดอกจริงๆเขามีสีขาว แต่ว่าชุดนี้ยังไม่ทันบาน ชุดนี้บานจนร่วงจน น่าจะติดผลไปแล้ว กลีบดอกสีขาวมีหลอดยาวมีกลิ่นหอม ผลรูปรีขอบขนานและมักจะเบี้ยว มีผลย่อยรูปหลายเหลี่ยมอัดกัน 25-30 ผล ผลที่เห็นนี่คือมีผล อัดแน่นรวมกัน หลายสิบผล ถิ่นอาศัยขึ้นอยู่ตามที่โล่งแจ้งหรือชายป่า ริมน้ำหรือในพื้นที่บุ่งทาม หรือในป่าบุ่งป่าทามที่ความสูงจากระดับน้ำทะเล ออกดอกช่วงเดือนธันวาถึงเมษาผลแก่มีนาถึงกรกฎา การกระจายพันธุ์พบได้ค่อนข้างยากในภาคกลางตั้งแต่จังหวัดตากลงไปจนถึงภาคใต้สุราษฎร์ธานี แต่ค่อนข้างพบได้ง่ายทั่วไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ในต่างประเทศพบในลาวกัมพูชาและเวียดนาม การใช้ประโยชน์นะคะ สมุนไพรรากต้มดื่มเป็นยาบำรุงกำลัง คือเป็นยาบำรุงสมรรถภาพทางเพศที่ผู้ชาย ชอบเอาไป ใช้เป็นสมุนไพรนะคะ รากทุบเอาน้ำทาแผลเงี่ยงปลาดุกตำใครเคยโดนปลาดุกตำหรือเคยได้ยินการเล่าเรื่องโดนปลาดุกเงี่ยงปลาดุกนะคะ มันจะปวดมากจนบางคนถึงขั้นเป็นลมหรือสลบไปเลยก็มี ทั้งต้นเป็นยาเย็นเข้ายาอื่นเป็นยาบำรุงเลือด ต้นเถาเข้ายาอื่นๆแก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย อันนี้รู้สึกจะอยู่ในหนังสือป่าบุงป่าทามนะคะ มันมีไฟล์ PDF ให้ได้ดาวน์โหลดอ่านกันด้วย วันนี้ก็เลยเอามานำเสนอให้ได้ดูกันนะคะ เป็นหนึ่งในสมุนไพรหายากและใครที่คิดว่าหาง่ายต่อไปรับรองได้ว่าหายากแน่นอน เพราะยาสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเนี่ย ก็จะถูกขุด ออกไปใช้เป็นจำนวนมากและที่สำคัญสมุนไพรอะไรที่ใช้รากลองนึกภาพดูค่ะ ใช้รากไปแล้วแล้วทำไมมันถึงจะไม่เสี่ยงสูญพันธุ์ ถ้าอะไรที่มันใช้ต้นใช้กิ่งใช้ผลน่ะมันยังพอว่าเนาะแต่ใช้รากเนี่ยก็คือมันก็ต้องตายอ่ะ เอารากมาใช้มันก็ต้องตายเพราะมันเป็นไม้ขนาดเล็กเนาะ มันไม่เหมือนไม้ใหญ่ๆที่ขุดแบ่งบางรากแล้วก็เหลือบางส่วนเอาไว้แต่ไม้พุ่มหรือไม้ที่ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยเวลาขุดมันก็ต้องขุดทั้งต้นเลยแล้วก็ตัดเอารากใช้ต้นมันก็ต้องตายเพราะฉะนั้นไม้อะไรที่ใช้รากอะค่ะโดยเฉพาะกลุ่มไม้ล้มลุกกลุ่มไม้พุ่มอะไรเงี้ยกลุ่มไม้ขนาดเล็กอะโอกาสที่จะสูญพันธุ์หรือหายากขึ้นมีแน่นอนโดยเฉพาะในกลุ่มยาบำรุงสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันจะเป็นที่ต้องการอย่างมากกว่าปกติเลยนะคะวันนี้ก็เลยขอฝากว่า ต้นยอน้ำหรือยอทามไม้ที่ในอนาคตจะต้องกลายเป็นไม้หายากอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ก็จบเรื่องของ ยอทาม ลงเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตาม รับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะสวัสดีค่ะ